โอเคครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านอีกครั้งนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง pojjaman Channel กันอีกแล้ว เป็นไงบ้างไม่ได้ลงคลิปตั้งสามวันคิดถึงกันหรือเปล่าต้องขออภัยด้วยเพราะว่ามีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพนะครับเลยทำให้อัดเสียงไม่ได้นะเอาจริงมันก็อัดเสียงได้แต่มัน energy มันไม่มีอ่ะมันไม่มีพลังในการกรีดร้องอ่ะดิโอเคเริ่มต้นมาอย่างแรกกดไลค์ก่อนเลยเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะใครเป็นขาประจำก็คอมเมนต์กันอีกเช่นเคยละกันวิ่งฉีกมาตอนนี้เอามีคนหยิบมีดกระดูกผมว่าจะไปหยิบตรงนี้ซะหน่อย เดี๋ยวไปหยิบ lockpick ก่อนก็ได้ lockpick lockpick โอเคอยู่ข้างหน้าเราเลย ตรงนี้เล่นชิวๆครับ โต๊ะเยอะมากยังไง Leatherface ก็ทำอะไรเราไม่ได้ มันมีตั้งหลาย perk ที่โดน nerf อ่ะไอ้ perk ตันประตูนี่ก็โดน nerf นะมันตันได้น้อยลง perk ปักอกก็โดน nerf เวลได้น้อยลงเยอะเลย จากปกติสี่เวลเหลือสองเวลครึ่งเองเวลเวลสามโอเคหยิบมีดกระดูกมาก่อนกันตายไม่รู้จะได้จุกหรือเปล่านะด่านแก๊สเออเออเออใจเย็นเพื่อนเดินมาจ้าเอ๋แม่จ๋าเฮ้ยโอ้โห มันโกรธมันโกรธบ่งบอกถึงความดุดันมันอ้อมแล้วไปดีกว่าผมมีความรู้สึกว่าตัวนี้มันไล่สุดว่ะ ไอ Leatherface คนนี้เออเออใจเย็นไปนู่นละเขาหลงแล้วครับ เรามาปลดล็อกเลยปลดล็อกทีเผลอยืมคำอาจารย์ฟุกมานะน่าจะชิวๆประตูนี้ไม่น่าเหลือบากกว่าแรง เสียงมัน เหมือนใกล้ๆอย่างไงไม่รู้ ผมใจแข็งไอ้นี่ไปเลยไขไปเลย ป้าบเขาให้ อืมโอเคเพื่อนเรียบร้อยเล่นเลย เดี๋ยวไปเอา lockpick อีกอันหนึ่งก่อนอยากเปิดประตูให้ได้อีกสักบานหนึ่งนะจะได้เล่นง่ายหน่อยเวลาขึ้นไปข้างบนแล้ว โอเค lockpick โอเค หยิบมาครับเปิดเสียงเต็มพิกัดไปเลยให้เขามาไล่เรา มายังเหมือนจะมาแล้ว เราไปเปิดประตูข้างหน้าก่อนดีกว่าเผื่อปู่อยู่จะได้แบบปักอกได้แบบเชลเชล โอเคประตูอ้อเพื่อนเปิดแล้วเยี่ยมเลย ไปเลยเพื่อนไม่ไปกูไปแล้วนะ ตัดนี่ไปก่อน ปู่อยู่บนหัวหรือเปล่า อาจารย์เอเอาไม่เจอ ตัดไปก่อนละกันปู่น่าจะอยู่บ้านปั๊มข้างหน้านะบ้านตรงกลางบ้านอะไรวะเรียกไม่ถูกตรงนี้มีฟิลด้วยปลดล็อกไปก่อนไม่มีกับดักเยี่ยมเลยไหนๆก็เอา lockpick มาหนึ่งอัน ก็ปลดไปเลยละกัน เดี๋ยวผมไปดูวาล์วก่อนตรงห้องนั่งเล่น เอ้ยเอ้ยใจเย็นเพื่อน ว่าอ่าเจอวาล์วด้วยไม่มีฟิลแต่เจอวาล์ว โอเคหยิบวาล์วมา ป้าบเขาให้ เอ่อไปดูหลังบ้านก่อนครับว่ามีหรือเปล่านะส่วนใหญ่ด่านนี้ปั๊มจะเกิดหลังบ้านอ่าเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วดวงมันเข้าข้างเราไปหมดเลยเว้ยตานี้จบไวหรือเปล่าอุ้ยมันมาปะเนี่ย ใส่ไปเลยโอ้เลเฟสอยู่บ้านกลาง ยังไม่เห็นยังไม่เห็น ปลดไปเลยอืมหยิบนี่กระดูกหยิบนี่กระดูกไม่มีอะสตง stealth เกมเนี้ยใครเขา stealth กัน ปาบเขาให้ตอนนี้ผมน่าจะกันวาวได้นะ เดี๋ยวรอเขามานี่ก่อนเอ้ยมาแล้วมาแล้ว อาด้าไม่ไล่ด้วยจะไปปิดวาล์วจะไปปิดวาล์วเดี๋ยวรอแป๊บนึงจังหวะนี้แหละ แทงหลังเขาให้แทงหลังเขาให้ หยิบมีดกระดูกต่อหยิบมีดกระดูกต่อเขา stun นานครับผมเอา stun มาตันเลย กับ perk ด้วยนะ perk นี้ก็ตันแล้ว อาจารย์อาจารย์อยาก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 ใจเย็นเพื่อน อาจารย์อาจารย์จะปิดนะ เอ้ยจะปิดจะปิดเอ้ย <laughs> มันภาวะพะวงว่ะมันภาวะพะวงเอ้ยใจเย็นไม่แทงหรอกไม่แทงหรอกเอ้ยจะแทงแล้วนะจะแทงแล้วนะเอ้ยก็แทงไปเลยละกันแทงจริงไงรอบนี้เปิดแล้วครับวาวสีเขียวแล้วจำเลย จำเลยจังหวะนี้ไปแล้วเขากันไม่ทันแล้ว เจอ strategy ไง เจอเล่นกับความคิดไงจิตวิทยาไอ้หนุ่ม เปิดแล้วครับ มีใครมากันหรือเปล่าไม่กันเราออกชิลเลยนะอุ้ยมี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  Hitchhiker อย่าอย่าเฮ้ยหลบอืมเจ็ดสองเจ็ดสี่เจ็ดหกเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้านี่ตีหลงตีหลงตีเพลินเกินไงกับดักไม่โดนหรอกจ้าเออยู่นี่ครับโอ้ยโอ้ยใจเย็นเพื่อนสุดยอดสุดยอด รอปักหลังเลยรอปักหลัง อืมเพื่อนต่อยนะเออเฮ้ยหลังมันเบี้ยวหลังมันเบี้ยวเอาถ้ามันปักหลังไม่ได้อะเขาบัฟมาเหรออ๋อใจเย็นเพื่อนหลบไปก่อนหลบไปก่อนมันเหนื่อยมันเหนื่อยวิ่งวนวิ่งวน <laughs> ใจเย็นเฮ้ยอย่าตีเพื่อนเราเฮ้ยอย่า <laughs> เขาโลกแล้วเขาโลกแล้วเขาตีมั่วไปหมดเลย ปักหลังเลยละกันจังหวะนี้ปักหลังเลยละกันท้อเลยคุกเข่าคุกเข่าเฮ้ยประตูจะปิดไปแล้วเพื่อนอย่าลีลาอย่าลีลาเดี๋ยวออกไม่ได้โอ้โหเกือบไม่รอดประตูมันปิดแล้ว โอเคเหลือคนเดียวอีกคนไม่รู้อยู่ไหนนะ Sonny อีกคนนึงรอดไหมอ่ะอ๋อรอดแล้วอย่างนี้เราถ่วงเวลาสุดๆเลย โอเค จี จี ครับเกมนี้สั้นมากเดี๋ยวไปดูตาต่อไปกันเลย โอเคตาที่สองตาที่สองเอ้าผมไม่ได้หยิบ leland เหรอผมนึกว่าหยิบ leland เอ้าผมเล่นตัวอะไรอ่ะ ตายแล้ว ชิบหายแล้ว กูเล่นตัวอะไรเนี่ย ลุ้นก่อน โอ้น้อง Sonny ได้อยู่ได้อยู่แต่มีคอมเมนต์บางคอมเมนต์เห็นน้องๆบอกว่าอยากเห็นพี่เล่นกับเพื่อนนะแต่แบบกูไม่มีเพื่อนเล่นเกมนี้เลยอ่ะเพื่อนแบบเพื่อนไม่ชอบกันหมดเลยเพื่อนแบบเพื่อนนูบเกินไงก็ใครว่างก็ชวนเล่นได้นะพูดเหมือนมีเวลาเยอะโอเคเปิดนี่มาก่อน เปิดรูลอดมาหยิบมีดกระดูกเลย โอ้แล้ว perk อะไรเนี่ยกูเอาอะไรมาเนี่ยบอกเลยว่าผมไม่ได้เช็คก่อนเข้าเกมมาเลยนะ เป็น Sonny พลังช้างสารเหรอ perk ใส่พลังช้างสารไม่น่ารอดตานี้โอ้ลืมวิ่งไปแล้วเฮ้ยใจเย็น อู้เฮ้ย มันหลอกมันหลอกล่อ มันจิตวิทยาหลอกกระมะโอ้โห หลังแทบขาดกูเลือดเหลือติ่งนึงดีที่อัพเลือดมาหน่อยนึงนะ กูวิ่งไปหายาก่อนเดี๋ยวเพิ่ง แล้วพาตั้งแต่ต้นเกมเลือดเหลือกระติดนึง ยายาตรงนี้ไม่มีตรงนี้ไม่มีเปลยายาซ้ายมีเป้าซ้ายยา ยาอยู่ไหนวะจะอารมณ์แล้วตรงนี้ไปไม่ได้ตรงนี้ไปไม่ได้แล้วถ้าเฟสมันอยู่ เดี๋ยวไปดูฝั่งนี้ยาซ้ายมีไหมอู้ขอบคุณครับขอบคุณครับลิ้นพันกันไปหมดแล้วขวดเล็กก็ได้ขวดเล็กก็ไหวก่อนจะล้มโอเคไม่ล้มแล้วไม่ล้มหายาขวดใหญ่ไปหายาขวดใหญ่เลย โอ้จะตายจะตายโหดูแผลเรียกว่าแซมลงมาที่กลางหลังเลยเมื่อกี้ดีที่อัพ stat เลือดมาหน่อยนึง ไม่งั้นน่าจะเหี่ยวเป็นรากมะม่วงไปละ ยายา ตรงนี้มีไหมโอ้ยขอบคุณครับยาขวดใหญ่ สดชื่น โอเคยังไม่เต็มหลอดโดนมาหนักเกินตรงนี้มียาหรือเปล่า เอ่ออ๋อนี่ไงขวาขวาโอเคขวดใหญ่ โอเคกลับมา healthy อีกครั้งเลือดเต็มหลอดโอเคถือว่ารอดตายไป แต่ใช้ยาไปสามขวด <laughs> โอ้โหมันอยู่งั้นใครอะซิซี่เหรอโอ้ยจิบเป่งละโอ้มันเปลี่ยนเป้าหมายอย่างฉับพลันตันประตูไม่เห็นไม่เจออยู่ไหนอะเอาอยู่ข้างหลังชิบเป่งแล้วปิดประตูไปปิดประตูไป โอ้ encounter โอเค รี stamina มาก่อนอย่าเพิ่งไม่ง่ายนี่พลังช้างสารต่อยอย่างเร็วแล้ววิ่งเลยครับจังหวะนี้หยิบมีดกระดูกมาหยิบมีดกระดูกมาทันเปล่าอืมโอเคทันอยู่โอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็นใจเย็นป้าใจเย็นป้าตีแบบไม่สนลูกใครกูวิ่งกูสับตีนแตกปุ๊บโอ้โหพ่นพิษปักหลังได้ไหมโอ้ปักไม่ได้ด้วย โอ้ยวิ่งก่อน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 มันวิ่งเซมันวิ่งเซโอ้ใช้สมาธิโอ้ใจเย็นเพื่อนเออโอ้ยตายแล้วตายแล้วหลบหลบตีอะไรเฮ้ยกูอยู่นี่เพื่อน อะไรมันจะตีไม่โดนขนาดนั้นโอ้ยโอ้ยตามมาเนี่ยโอ้โหตามด้วย ตาม โอ้ย stamina ไม่มีตายแล้วโอเค โอเค พักด้วย encounter ชกหน้าไปก่อนชกหน้าไปก่อนมันไม่ง่ายเอาเราไม่ง่ายเพื่อน มุดรูมา ผมไม่มีมีดกระดูกด้วยตอนนี้สู้โคตรยากเลย ฉีกมา มีดกระดูกอยู่ข้างหน้า มีโอ้มีโต๊ะด้วยผมรอดแล้วอย่างนี้ผมรอดโอ้ยติดอะไรเนี่ยรอดแล้วรอดแล้วรอดแล้ว มีสองตัวเนี่ยโต๊ะ โอเคเฮ้ยโอ้ยใจเย็นเพื่อนโอ้ยกดผิดกดผิดกดผิดขอโทษขอโทษ โอเคไม่ให้อภัยกันเลย เล่นสองโต๊ะแม่งเลยละกัน <laughs> โอเค ไปแล้วไปแล้วอ้อมกลับมาสตาริกี้หยิบไม่กระดูกจังหวะนี้หยิบได้ เขาน่าจะหลงไปแล้วนะ แต่น่าจะกลับมาแล้วแหละเพราะผมคุยกระดูกดังเกินตรงนี้มียาไหมไม่มีฉีกพิษมาก่อน พิษอยู่ตรงนี้หมดเลย พิษนี่มันทำให้จูกยากมากเลยนะตัวมันเซอะ ตัดมา ผมต้องขึ้นไปข้างบนแล้วที่จริง อยู่ตรงนี้ไม่ได้ละเดี๋ยวไปหายาสักขวดหนึ่งนะ อาจจะต้องไปหาข้างบนแล้วแหละ โอเคฝั่งนู้นมีคนหนึ่ง เอ้ย ขวามีเพื่อนไปหาเพื่อนก่อน เอายายาบนโต๊ะมีโอ้สวยสวยสวย ขอบคุณครับ สวรรค์ยังมีตาฟ้ายังเป็นใจ โอเค หยิบ พลิกล็อก พลิกล็อกพลิกล็อก พลิกล็อกล็อกพลิก ไปไขประตูหน้าก่อนประตูหน้าไขหรือยัง ประตูหน้าไขแล้วเพื่อนใส่วาวว่ะ มีเพื่อนใส่วาวผมไปหาฟิลดีกว่าฟิลอยู่ไหนอ๋อนี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเสียงฮิกใช้อยู่ใกล้ๆโอ้ตายแล้วตายแล้วตายแล้วผมวิ่งขึ้นบนเลยผมวิ่งขึ้นบนเลยไม่งั้นตายเมื่อกี้ ฮิกใช้อยู่ใกล้มาก โอเคไม่มีกับดักปลดกล่องไปเลยมาคณิตศาสตร์วันละนิดวันละหน่อยฟิลใส่ฟิลเออ อ่าหนึ่งเอาสีน้ำเงินก่อนหนึ่งกับสิบเป็นสิบเอ็ดแปดกับเก้าเป็นสิบเจ็ด โอเค คิดเลขเร็วขึ้นทุกวันเพราะเกมนี้ประตูเปิดแล้วจำเลยครับจังหวะนี้ วิ่งแบบไม่สนโลก รอดแล้วใช่ไหมมีใครมาหรือเปล่า โอเคไม่มีไม่มียังไม่มีเขาไล่อันนาอยู่ เอ่อหยิบมีดกระดูกก่อนเผื่อช่วยเพื่อนได้ เขาไล่อันนาอยู่ครับ เราต้องทำหน้าที่ เอ้าไม่ไล่แล้วเหรอ รอดแล้วเหรอเพื่อนงั้นกูไปแล้วนะ โอ้มันมาแล้ววาวเปิด วาวเปิดแต่กูไม่สนกูจะวิ่งลงล่าง โอเค โอเค ฉีกขวา ฉีกขวาเขายังอยู่ข้างบนกันอยู่เลยผมรอดละเดี๋ยวดูเพื่อนก่อนว่ารอดหรือเปล่าเผื่อเพื่อนไม่รอดเราจะได้พอช่วยอะไรได้บ้างนะ ออกได้ไหมเพื่อน ออกได้ไหม อันนาออกได้ไหมโอเคอันนาออกแล้วผมไปแล้วรอดเว้ยตอนนี้นึกว่าไม่รอดแล้วโดนเลยถ้าเฟสฟันหลังสักเกือบตายต้นเกมโอเคเนื่องจากผมไม่ลงคลิปมานานเดี๋ยวผมแถมให้เกมหนึ่งล้ากันโอเคไปดูเกมต่อไปกันโอเคเริ่มมาแบบไม่ให้ซุ้มให้เสียง เล่นมาเป็นน้องจูลี่ น้องจูลี่มาพร้อมกับด่าน Slaughterhouse ในตำนาน ด่านแห่งการจุก โอเคผมหา lockpick ก่อน นี่ไง โอเค เรียบร้อยมีกระดูกอยู่ใกล้ๆกันเลยเหมือนตำแหน่งโหบอกให้เราหยิบซะวางอย่างนี้ lockpick กับ มีดกระดูก เดี๋ยว stealth บ้างนะ เฮ้ยหมาปะเนี่ย ต้องวิ่งแล้วมั้ง ผมเสียวว่ะแล้วถ้าเฟสมันโดนทีเดียวตายจูลี่มันทำอะไรไม่ได้ด้วยเนี่ย โอเคฉีกขวามาก่อน ฉีกขวามาก่อน เข้าห้องเทพไป safe ละถ้าเข้าห้องนี้ยังไงก็ไม่ตายข้างหน้ามีประตูครับเดี๋ยวผมไปไขให้มันเรียบร้อยก่อนนะ เฟส โอเคประตูด้านซ้าย ไขไปเลย น้องจูลี่ stat สีม่วงแม่งน้อยเกินยี่สิบได้มั้งถ้าจำไม่ผิดไม่แน่ใจเหมือนกัน ไม่ยี่สิบก็ยี่สิบห้านี่แหละดูดิไขอย่างช้าถ้าไม่ได้อัพมาด้วย ผมอัพมาเป็นแบบวิ่งเร็วนะ stamina แบบเยอะหน่อย ถ้าที่โล่งเราก็จะมีโอกาสรอด เฮ้ยอะไรแวบๆเมื่อกี้โอ้ my god ลงมาเอากันเลยเหรอ โอ้ซิซี่ ใจเย็นซิซี่อีกแล้วฉันละเกียจตัวนี้จริงๆมาเปล่า เอาไปไหนอะ เอาหายไปไหนอะ เขาไม่ตามว่ะผมไปไขประตูต่อได้ไหมเนี่ยอยู่ดีก็ลงมาเฉยเลยตกใจหมด ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว คืออะไรอะลงมาขู่เฮ้ยเหมือนเห็นอะไรแวบๆตรงขอบจอ <laughs> กูไฟแล้วทำมานั่งเนียนนะอีหนูโอ้แล้วคราวนี้เขาไล่ปะเนี่ย คราวนี้โอ้คราวนี้เขาไล่ว่ะคราวนี้เขาไล่โอ้พ่นพิษด้วยต้องฉีกไปเล่นที่อื่นก็ได้ไปเล่นที่อื่นก็ได้นี่กูต้องจุกทุกเกมเลยใช่ไหมเนี่ย ให้แบบชิวๆบ้างไม่ได้เหรอ ตามเปล่า เอาหายไปแล้วไอ้นี่มันเป็นคนหรือนินจาวะ แป๊บเดียวหายแป๊บเดียวหายแล้วเนี่ยเราก็เสียวไงไปทางไหนวะกูปลดประตูนี้ก็ได้ไม่งอแล้วประตูนู้นขึ้นทางนี้ก็ได้ โอเคปลดไปปลดช้าเกินเพื่อนตายแล้วด้วยผมว่าจูลี่มันทำอะไรช้าไปหมดเลยนะจริงอะถ้าไม่ได้อัพแบบสีม่วงมา ตัวมันมีเพื่อจุกเท่านั้นเลยอะจุกแบบที่ไม่ใช่ encounter อะวิ่งหนีอะ มันวิ่งหนีโหดครับ ลอดรูกำแพงแล้ววิ่งไวด้วยไอ้จูลี่เนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ได้มั้ง เอา lockpick ก่อน ไม่เคย stealth อะไรเลยอยากแก้นิสัยนี้ว่ะแก้ไม่หายสักที ขึ้นไปเลยครับ เฮ้ยมีคนเหรอ ใกล้ปะเนี่ยอยู่ไหนอะ ตัดไปก่อนแล้วกันเอาแต้ม ห้าสิบแต้มฟรีๆ ห้าสิบแต้มฟรีๆ เนียนมา เนียนมา เปิดประตูนี้ไหมเปิดประตูด้านขวานี้ดีกว่า น่าจะได้อยู่ เขาอยู่ไกลโอ้กับดักกับดัก ดีนะมีตา ตายังไม่บอด ดีที่เอามีกระดูกมาด้วยแกร็บไปปลดไปเลย ผมได้ยินเสียงเพื่อนกรีดร้อง น่าจะเหี่ยวไปอีกหนึ่งศพ ปลดล็อกมาครับชิวๆเขายังไม่น่ามาหรอกมั้ง จะรอดไหมเนี่ยตอนนี้ ผมไม่ค่อยได้เล่นด้วยจูลี่ไม่ค่อยรู้ว่า step มันต้องเล่นยังไง ปกติเล่นไหนเจ้า leland ตามที่น้องๆเห็นนั่นแหละคลิป leland ก็จะเยอะหน่อย อุ๊ยมาปะเนี่ย ตายแล้วเห็นปะเนี่ย โอ้ปลดไปเลย โอเค อุ๊ยเขาไม่เห็นวะไม่เห็นได้ไงวะน่ะ เข้าไปแล้วครับ เขาเข้าไปเช็คแล้ว ตายแล้ว ผมไปไม่ได้แล้วเนี่ยอย่างนี้ แอบก่อนละกันจังหวะนี้ ลุ้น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 อุ้ยตรงนั้นมีการต่อสู้กันเกิดขึ้น เพื่อนรอให้แล้ว โอ้ยแล้วปู่มาร้องอะไรจังหวะนี้ ร้องได้ถูกจังหวะมาก ผมว่าผมเข้าไปเล่นที่เดิมได้วะ เดี๋ยวไปเล่นที่เดิมแหละไปไขอะไรให้เรียบร้อย โอเคไปเลยจังหวะนี้ ได้อยู่ได้อยู่ ฟับ ไม่เห็นโอเคเปิดปะ โอ้โหไม่เห็นก็บ้าแล้วมันวิ่งมาแล้วโดนเปลี่ยนเป้าหมายอย่างฉับพลันทุกเกมโอ้ my god เล่นโต๊ะก่อนแล้วเหมือนเลตเตอร์เฟสจะอยู่นี่ด้วยหรือเปล่า โอ้สองตัวว่ะ สองตัว เลตเตอร์เฟสอยู่ไหน โอ้ยโอ้ยโอ้ยอยู่นี่อยู่นี่เลตเตอร์เฟส เฮ้ยเป็นไรอะ ตัวสั่นละลิกละลิก โอ้ยน่ากลัวว่ะ เขาไปเช็คแต่ประตูอะซิซี่อยู่ไหนไม่รู้อะไม่ใช่อยู่ดีมาฟาดก้นเรานะ ไม่เอานะอุ้ยมาแล้ว ฟาดลอดรูสวนโอเคฟันไม่โดนฟันไม่โดนวิ่งมาวิ่งมาลอดรูไป วิ่งมาลอดรูไปเล่นโต๊ะต่อ เขาเล่นยากครับ เล่นยากก็บ้าแล้วมันมาดักโอ้ย โอ้ยลืมมองหลังลืมมองหลังเลเตอร์เฟสมาด้วยเลเตอร์เฟสมาด้วยกูรอดตรงนี้ก่อนแฟบเอ้าซิซี่หายไปไหนแล้ววะ ไอซิซี่หลงเหรอ มันเดินตกคูน้ำแน่เลย โอ้รอดตัวไปตรงนี้ผมแอบได้ยาวๆเลย ฆาตกรอยู่กับเราสองคนเพื่อนน่าจะเล่นง่ายขึ้นนะ leland น่าจะเล่นสบายขึ้น ผมเนี่ยทำอะไรไม่ได้เลยตอนนี้หยิบยามาก่อน หยิบยามาก่อน จังหวะเผลอๆ จังหวะชุลมุน เขาหาตรงคูน้ำรัวๆเลย ดีตรงนี้มันมีหญ้าอยู่ ไม่รอดแน่เลยว่ะน้องๆตานี้ เขาหาแบบหาแบบรอบคอบหาแบบรัดกุมสุดๆเดินหาทุกจุดซ่อนเร้น ยกเว้นตรงนี้ โอเคมองไม่เฮ้ยเฮ้ยเห็นปะเนี่ย ทำไมดูสับสน แต่เฟสไปแล้ว เหลือซิซี่ครับ เหลือซิซี่เหลือซิซี่เขายังไม่ละทิ้งความพยายามว่ะซิซี่ ซิซี่ยังไม่ละทิ้งพยายามผมฮิวก่อนละกันเขาหายไปไหนวะซิซี่อ่ะผมไม่เอา lockpick ได้ไหมเนี่ยลองละกันเอา lockpick เอา lockpick โอเค stealth stealth เอาเพื่อนตาย โอ้รอให้ตั้งนาน ตายแล้วผมโซโล่ว่ะ ได้ lockpick แล้วอีกอันได้ไหม เฮ้ยมันมาแล้ว โอ้โอ้โอ้แอบ โอ้เต็มเลย อ้าแอบตรงนี้ ไอซิซี่มันออกไปอีกประตูหนึ่งแน่เลย ผมแอบก่อนจังหวะนี้ต้องแอบอย่างเดียวครับ ถ้าเจอคือตายเท่านั้น เขายังไม่ละทิ้งว่ะว่าผมอาจจะอยู่ตรงนี้เขายังแบบมีเซนส์อยู่เลย ไอ้พวกนี้มันร้าย แอบไปครับยาวๆไม่ต้องทำอะไรเลยนิ่งๆเข้าไว้ใจแข็งไง โอ้ยตรงนี้มันหลุด ตรงนี้มันหลุดหญ้า เขาอยู่ตรงนี้เต็มเลยสองตัวแน่ๆ เฮ้ยไปที่อื่นไปกูออกทางอื่นแล้ว หรือมีคนไปปลดล็อกข้างนอกเหรอวะเขาเลยดูวุ่นวายกับข้างนอกจังเลย เฮ้ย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 เห็นปะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยอย่ามีเซนส์นะ อย่ามีเซนส์นะ โอเค ว่างๆมาทำลายประตูก่อนปู่เวลสอง ได้อยู่โอเคผมตัดมาเลยนะผมนั่งรอตรงนี้ประมาณแบบ ห้าหกนาทีได้นานมากอะเขาก็ยังไม่ไปไหนสักทีอเลตาเฟสยืนอยู่ตรงถังข้างหน้าเนี่ยแล้วเพิ่งจะไปเมื่อกี้มันยืนเป็นยามเลยโอเคผมตัดมาจังหวะที่ผมคิดว่าน่าจะไปได้แล้วนะ เอา lockpick อีกอันหนึ่งก่อน มันต้องปลดสองรอบครับ stealth stealth รอบนี้ stealth ต้อง stealth คือนั่งรอตรงนั้นนานมากอะนั่งจนเมื่อยตุ้มอะเฮ้ยมาปะเนี่ย โอ้ยเสียวว่ะมันเหลือคนเดียวแล้วด้วยไงประเด็นอะ ย่องโอเค ไม่โป๊ะไม่โป๊ะปลดล็อกไปเลย เราปลดล็อกช้าซะด้วยทีนี้ก็วาวุ่นเลยปลดล็อกช้าเกิน ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะครับเวลสามแล้วด้วยปู่ ค่อยๆปลดไป ยังดีที่ไม่เจอกุ๊ก ไม่งั้นเหนื่อยกว่านี้อีก โอเค เหลือขั้นหนึ่ง โอ้ยติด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 โอเค เกมมันบั๊กเกิน ผมไปปลดล็อกก่อน เดี๋ยวค่อยมาจัดการเรื่องแบต ปลดล็อกให้เรียบร้อยก่อน เขาน่าจะไปเช็คทางอื่นแล้วนะ เขายืนตรงนั้นนานมากอะ ค่อยๆปลดไป ใจเย็นๆ คือตอนนี้ถ้าเขาเจอผมนี่ ผมตายเท่านั้นน่ะ ปู่เวลสี่แล้วด้วย เขาเปลี่ยนแผนจากการเฝ้าไปเติมเลือดให้ปู่ แต่ไม่ทันไง แต่ไม่ทันไง แล้วเมื่อกี้เห็นหรือเปล่าไม่รู้ อาจจะกระพริบตาอยู่มองไม่ทันหรอก ปิดแบตไปเลยครับ จังหวะนี้ รอดหรือไม่ จะรอดหรือไม่ ขั้นตอนสุดท้าย อย่าเพิ่งมานะ อย่าเพิ่งมานะ โอ้ แม็กซิมัม ปู่เวลตัน โอเค ผมรอดแล้ว ไม่น่ามาทัน โอ้ยมาแล้ว มันมาแล้ว ไปแล้วจ้า ตามประตูได้ไหม โอเค ตามประตู เออ ขอทีนึงละกัน ขอทีนึงละกัน มึงเฝ้าเกิน กูไปแล้ว รู้ไหมทีหลังอย่าเฝ้าอ่ะ ทีหลังอย่าเฝ้า ตันอีกได้ไหมโอ้ตัน เอ้ย ตันไม่ได้แล้ว โอเค นึกว่าจะตายเมื่อกี้ เล่นเยอะเกิน โอเค เหนื่อยมากเกมนี้ โอเคสำหรับวันนี้คงต้องจากลากันไปก่อนนะครับผม ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe pojjaman Channel ด้วย ก็เหมือนเดิม ใครอยากสนับสนุนก็มีปุ่มสมัครสมาชิกอยู่ด้านล่างเลยสำหรับคลิปต่อไปจะเป็นอะไร เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไว้เจอกัน